และเนื่องด้วย 70 วิวที่ผ่านมาทำให้มีพลังในการอัดคลิปต่อนะครับ เหมือนเดิม นะครับคริสต์มาสนะฮะ แต่วันนี้เราจะไม่เล่นพี่มืดละ เราจะเป็นกวางเรนเดียร์จมูกแดงซูมดูเข้าไปที่จมูก น่ารัก ไป หาห้องเล่นดีกว่า เวลานี้นะครับ ตี 5:40 นะฮะ ห้อง 5 กัน โอ้โห อยากเป็นกวางอะครับ มา เรามาวอร์มมือสักตานะฮะ รู้สึกดีจริงๆนะ มาเรามาเป็นพี่มืดกันต่อนะครับผม หลังจากซื้อตัวกวางเรนเดียร์แล้วก็ไม่ได้อยู่ฝั่งแดงเช่นเคย โอ้โห สวยงาม ตัด เขามาเล่นแป๊บเดียววินสุดท้ายแล้ว มา เพิ่งเข้ามาเล่นเอง ได้หนึ่งจ้า คู่เหลือ6นัดไม่เล่นละ ค่อยๆย่องไปนะครับ เช็ค หมุนหมุน
Headshot.
หมุน หมุนทำไม หมุนทำไม โอ้โหเชี่ย เชี่ยนั้นได้สองหัวเลย
Bomb has been planted. Triple kill.
ค่อยๆเช็คนะฮะ เสียวจัง เสียวจัง อย่าเพิ่งมานะ
Bomb defused.
แต่จริงๆเวลานี้มันไม่น่าจะเจอพวกแบบเด็กมึนๆแล้วนะผมว่า เฮ้ย วิ่งยาวหมด ต้องตกใจยิงพวกกันเองแก อุ้ย ไปแล้ว หวยเรา แหมเจ้ามีดจิ้มเพื่อน อ้วนวิ่งขวาปะวะ
Bomb has been planted.
อ้วนออกมา โอ้โหเฮีย
Headshot.
รีบแก้ก่อน โอ้โห ข้างหลัง จบ แล้ว
Red team win.
มา
Okay, let's go.
โอ้โหเฮียลืมเปลี่ยนปืนสวยแล้ว ตาแรกโยนเลยแล้วกัน ถือว่าอ่อน ถือว่าอ่อนให้ จับลูกซองมาทำภารกิจในทีมเดธแมทฮะ ลืมเปลี่ยน อะไรอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน
All right, let's move out.
โอ้โหไม่ทัน โอ้โห ช่วง สวย อ้าวกูเปลี่ยนปืนไม่ใช่เหรอวะ โดนหนึ่ง อยู่ไหนวะ เกือบหลบไม่ทัน โอ้โหแย่กูว่าไม่มันเลยอะ
Mission success.
โอ้โหเหลือสองวะ ลูกหมด
お前はもう死んでいる。何？
ลูกหมดลูกหมด เกมไว โอ้โห
Bomb has been planted.
มึงนะมึงนะ มาเดี๋ยวกูเกมเร็วให้
Mission fail.
โอ้โห
Blue team win.
จบไวไป มาขออีกตาหนึ่งกูอยู่ฝั่งแดงอะมาได้เล่นน้องก้อนเรียนเดียแบบ สมหวังสักที น่ารัก ตัดเดี๋ยวตัดไปเจอในเกมเลยฮะ สวยเอาอะไรมาเล่นในห้องเดธแมทเลยแล้วกัน
Headshot. Double kill.
มาฮะ ข้างบน อุ้ยไม่โดน ไม่โดน อีกแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะ ขึ้นมา
Double kill.
นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย ไม่น่าโดดเลยว่ะ มันเปิดจุดให้เขามากเกินไปนะฮะ เอ้า แล้วขึ้นไปตายกันทำไมอ่ะ โอ้โห
Double kill.
ไรนักไอ้อ้วน
Triple kill.
ลงไป
Chain killer.
ล่วงไปอีกหนึ่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไหนที่มันเล่นสไนอ่ะไอ้ตัวผู้หญิงอ่ะผมอยากเจออ่ะ ผมอยากเจอน้องเขาอีกอ่ะ ยิงอะไรกูกำลังจะหันมอง
Red team win.
อ่ะ
All right, let's move out.
ขอความกรุณางดใช้มาโครทุกชนิดนะครับ เราไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะใช้ไม่เป็นนะครับ สับสดนะฮะ ดูการสับของผมได้กากแค่ไหนสับแต่ไม่เปลี่ยนปืน
Double kill.
กด QQ นะครับ อุ้ย อะไร ซ้ายนี่เข้ามือผมที่สุดละ ฮะโอ้ยกูไม่เล่นแล้วเกมเหี้ย